เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม Tomนิต มาแบบนี้แหละครับผมนะ วันนี้ติดธุระครับมาแบบเร่งด่วนเราก็มาอยู่กับ แนวทางหวยฮานอยอยู่กับ Tomนิต ก็เป็นเพียงแนวทางครับตัวเลข แนวทางเลือกอีกทางช่องทางหนึ่ง ช่วงนี้รอคนครับ หรือว่าเขาจะมาแล้ว มาสายรูดสายวิ่งวันอังคารครับ รูดหนึ่งวิ่งหนึ่งจัดไป สายรูดสายวิ่งฟันธงไปที่หนึ่งครับ รูดหนึ่งวิ่งหนึ่ง ตัวแดงครับตัวเน้น13 14เน้น13 14ครับ ระหว่างที่รอคนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงทันบ่เด้อหนึ่งจับคู่ครับ10 18ทวนอีกครั้ง13 14 10 18ตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง3ครับ3จับคู่ ท่าทางเขาสิมาแล้ว30 34 38ครับ มาแล้วมาเอารถมาใส่อย่างครับ30 34 38ตกกันครับ80 84 40ครับฟังไถ่ท่านเด้อเร่งรีบ4 80ตกกัน80 84 40โอเค ขอจับ3ตัวหน่อย มาแบบขอโทษขออภัยครับ อาจจะฟังบ่เข้าใจทวนฟังเอาเด้อ จับ3ตัวครับ013 413 914 514โอเคจัดไป จัดไปครับมากกระจัดไปโหลดครับผมนะ แนวทางเลือก สายจอสายรูดหรือว่าสายไหนก็จัดไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ